วันนี้ประเทศไทย ข่าวเดียวจริงๆนะ
ข่าวเดียวแต่หลายประเด็น
แต่หลายประเด็น
หลายประเด็นมันปีกย่อยและแต่ละประเด็นก็โอ้โหฮอตไม่แพ้กัน
ข่าวเดียวจริงๆ
ข่าวเดียวกันนี่แต่ละประเด็นนี่แย่งซีนกันขึ้นหน้าหนึ่งเลย <laughs> แย่งซีนกันเอง
โรคระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยตัวมันเองขณะนี้มันแปลสภาพ
ค่ะ
กลายเป็น ข่าวที่มีหลายมิติอยู่ในตัวมันเอง
ถูกต้อง
เหลือเชื่อเป็นไปได้อย่างไร ในความเป็นจริงเมื่อพูดถึงโรคระบาดเมื่อพูดถึงโควิด สิบเก้า มันควรจะเป็นข่าวในมิติสังคม มิติ
สุขภาพ
สุขภาพสุขอนามัยความปลอดภัยในชีวิตของผู้คนประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ดูแลเยียวยา ใช่ ควรจะเน้นไปทางดูแลเยียวยารักษาป้องกัน อืม
เอานะเข้าใจได้ถ้ามันจะมีมิติความเป็นข่าวเศรษฐกิจทับซ้อนเข้ามาก็เพราะว่าสถานการณ์โรคระบาดมันทำให้วงจรธุรกิจเศรษฐกิจมันหยุดนิ่ง
ค่ะ มันมีผลกระทบต่อเนื่อง
มันมีผลกระทบ
ใช่ค่ะ นี่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ มันเป็นเป็นเรื่องจริง
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นถ้าบอกว่าโควิด สิบเก้า เป็นข่าวในเชิงสังคมและมีมิติทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็พอเข้าใจได้แต่ถ้าบอกว่า
ค่ะ
โควิด สิบเก้า มันถูกยกระดับเป็นข่าวการเมืองไปแล้วล่ะ
บ้านเรานะ หมายถึงโควิด สิบเก้า สำหรับบ้านเรายกระดับเป็นข่าวการเมืองนะ บ้านอื่นเขายังไม่ใช่เป็นการเมืองไง แต่บ้านเราเป็นการเมืองด้วย
พูดกันตรงๆนะ
เออ
โควิด สิบเก้า ไม่ว่าบ้านไหนก็แล้วแต่
อืม
ถ้า ผู้รับผิดชอบบ้านบ้านนั้นๆบริหารจัดการไม่ได้
เออ
บริหารจัดการไม่ดี
ค่ะ
ไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า ไอ้เจ้าโรคระบาดมันก็ยกระดับเป็น
ข่าวการเมือง
ข่าวการเมือง
อืม
ทุกบ้านทุกประเทศเหมือนกันหมดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
แต่ตอนนี้เราเห็นชัดคือบ้านเรา
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถูกนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
บริหารจัดการไม่ได้บริหารจัดการไม่ดีก็เกิดวิกฤตศรัทธา
ถูก ผู้นำผู้นำ
เกิดวิกฤตการนำของประเทศ
นั่นแหละค่ะ ผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยจะถูกเพ่งเล็งเรื่องนี้
ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อ่ะ ต่อ
<laughs> อ่ะกลับมาที่ประเทศไทย นั่นก็เช่นกันขณะนี้ประเทศไทยนะถ้าพูดถึงโควิด สิบเก้า มันมีมิติข่าวในเชิงสังคมสุขอนามัย
อันนี้
คุณภาพชีวิต
สำคัญสำคัญ
มีมิติ ในความเป็นข่าวเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ภาคธุรกิจเขาล้มหายตายจากกันเกือบจะครึ่งค่อนประเทศแล้วนะ
โอ้ไปแล้ว
จากสถานการณ์โรคระบาด
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันมันก็มีมิติความเป็นข่าวการเมืองเข้ามาทับซ้อนด้วย
ค่ะ
เราจะหยิบเอามิติทางการเมืองขึ้นมาพูดก่อนดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะ
อืม เพราะตอนนี้มันก็เริ่มมีประเด็นแง้มๆกันออกมา ไม่รู้ว่าแง้มหรือเปิดดี
เอานะ
<laughs> อืม
เมื่อพูดถึงเมื่อพูดถึงโควิด สิบเก้า กรณีประเทศไทย
ค่ะ
มันมีคำถามสองคำถามคำถามที่หนึ่ง กลไกรัฐสามารถบริหารจัดการวิกฤตที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้ดีแค่ไหน
อ่า เรื่องหนึ่งละ การบริหารจัดการ
จัดการได้หรือไม่จัดการได้ดีแค่ไหน
ค่ะ
ในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผีน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการในภาพรวมๆ
ค่ะ
เพราะในความใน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 สถานการณ์ที่มันปะทะเข้ามาเนี่ยมันมีหลายด้านที่ต้องจัดการ
ใช่มันเข้ามาพร้อมๆกันไงอืม
โอเคโอเคนะครับนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามนั้นก็คือมีคนฉวยโอกาสจากสถานการณ์ที่มันยุ่งๆอยู่ตรงนี้ไปหาประโยชน์อะไรหรือเปล่า
อันนี้สำคัญมากเลยต้องโฟกัสเลย
เราเคยพูดหลายครั้งนะในสถานการณ์สงครามก็มีคนฉวยโอกาสจากสงครามก็คือค้าสงคราม
เออ
ถูกไหมฮะ
สงครามยืดยืดเยื้อเท่าไหร่ตัวเองก็จะมีราคามีมูลค่าอะไรแบบนี้ อืม
เช่นเดียวกันในสถานการณ์ที่โรคมันระบาดในสถานการณ์วิกฤตการณ์โรคระบาดอย่างนี้นั้นก็มีคนฉกฉวยหาประโยชน์จากมันท่ามกลางหยาดเลือดและรอยน้ำตาของผู้คนก็แสวงหาประโยชน์จากมัน
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีแบบนี้เนาะ
อย่างเช่นอย่างเช่น
อืม
อย่างเช่นอยู่ๆก็มีข่าวว่าเด็กรัฐมนตรี
ค่ะ
และดันเป็นรัฐมนตรีพลังประชารัฐด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ๆก็มีข่าวว่าเด็กรัฐมนตรีไปเกี่ยวพันกับขบวนการหน้ากากใต้ดินผมเรียกมันอย่างนั้นก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
ในเวลาต่อมาเด็กของรัฐมนตรีก็ต่อสู้ว่าถูกอ้างชื่อ
เออ
ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วย
เราไม่ได้สนิทสนมเลยรู้จักไปคุยกันแค่สามชั่วโมงเป็นเรื่อง เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ เขาอ้างว่าอย่างนั้นเออ
อ่าโอเคว่ากันไป ขณะเดียวกันตัวรัฐมนตรีพลังประชารัฐก็พยายามที่จะยกกาดสูงก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดมันมีปมปัญหามาจากการเมือง
เออ
เอางี้ดีกว่าเอากันให้ตรงเลยจำได้ใช่ไหมตอนที่ตำรวจแกะรอยสอนสุวีหรือบอยไนท์มาร์เก็ต
ค่ะ
คนที่โพสต์ขายหน้ากากหน้ากากคนที่โพสต์โชว์หน้ากากหน้ากากอะไรใน
สองร้อยล้านชิ้นอะ
Facebook ของตัวเอง
สองร้อยล้านชิ้นอะ อืม
สอนสุวีหรือบอยไนท์มาร์เก็ตก็ได้หยิบฉวยเอาชื่อเอาภาพของเด็กดนตรีก็คือเด็กของธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ พิตินันพิตินัน พิตินัน รักเอียด
พิตินัน
อืม
ไปโชว์ในเฟซด้วยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบรรดาผู้ที่จะคบค้าสมาคมด้วย
ใช่ เป็นการการันตีไงว่าโอ้ย นี่ รู้จัก
ขณะเดียวกันมีอยู่ช็อตหนึ่งใน
อืม
Facebook ของบอยไนท์มาร์เก็ตก็เอาคลิปถ่ายทำกันที่ตึกหลังหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าตึกไทยเฮล
ค่ะ
ในคลิปนั้นแสดงภาพการ ขน หน้ากากอนามัย ส่งลูกค้า
มีสต็อกของจริงๆอ่ะโชว์ของจริงอ่ะอืม
โชว์สต็อก
กำลังขนส่งจริงๆ
หน้ากากอนามัย นับล้านชิ้นในตึกที่เรียกว่าตึกไทยเฮล
อืม ใช่ค่ะ
และ โชว์ภาพการขนกล่องหน้ากากอนามัยขึ้นรถเพื่อจะส่งมอบให้กับลูกค้า
ใช่เพราะเขาขายทีละหนึ่งล้านชิ้นเขาไม่ขายย่อยอืม
ไอ้ตึกไอ้เจ้าตึกไทยเฮลเนี่ยบังเอิญบังเอิญเป็นที่ทำการของพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรค
พาราดอนภาพ
พาราดอนภาพ
อืม
หัวหน้าพรรค พาราดอนภาพปัจจุบันก็คือร้อยเอกระชดพิสิทธบรรณกร
อืม
ประธานยุทธศาสตร์ของพรรค พาราดอนภาพก็คือ
พันยศ
พันยศอัครอมรพงศ์
อืม
และบังเอิญบังเอิญเนี่ยพันยศเป็นเจ้าของตึกไทยเฮล
ใช่เขาเป็นเจ้าของตึกเขาก็ยอมรับอืม
เป็นเจ้าของตึกไทยเฮล นี่ก็คือปัญหา
ค่ะ
นี่ก็คือปัญหา
อืม
นี่ก็คือปัญหานี่พักไว้ก่อนนะเอาเอากันแค่นี้ก่อนนะ
อ่ะใช่ อ่ะเชื่อมให้เห็นตรงนี้ก่อนทีละช็อต
ตำรวจ ไปไปบุกตรวจค้นที่ตึกไทยเฮล ก็แกะรอยตามคลิปที่บอยไนท์มาร์เก็ตเขาเขาโพสต์โชว์ใน Facebook ของตัวเองนั่นแหละ
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะเขาโพสต์โชว์เขาเองด้วยนะ
ถูกไหมฮะ
เออต้องยืนยันเขาโพสต์โชว์เองใช่ถูกต้องค่ะนี่ถูกต้องค่ะข้อมูลนี้อืม
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อแกะรอยเข้าไปก็เพราะมันมันเป็นตึกไทยเฮลแล้วไปที่ทำการของพรรคพลภาพด้วย
ใช่เป็นที่ทำการที่เดียวกันนั่นแหละ
อ่ะวางไว้แค่นี้ก่อนนะ
อ่ะ
เรียงข้อมูลอย่างเร็วๆ
แต่ละชุดแต่ละชุด
ตัดกลับมาตรงนี้
อืม
สังเกตไหมครับว่าผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร เจ้านายของ
ค่ะ พิตินัน
ของพี่เทพพี่เทพของบอยไนท์มาร์เก็ตพี่เทพก็คือ
อืม ค่ะ พิตินันรักเอียด
พิตินันรักเกียรติหนึ่งในคณะทำงาน
รักเอียดอืม
รักเอียด
เอียดใช่
หนึ่งในคณะทำงานของของของผู้กองธรรมนัสนะครับ
ร้อยเอกธรรมนัส
ผู้กองธรรมนัสตั้งแต่วันแรกกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังยืนยันเสียงแข็งไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ลูกน้องตัวเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
อะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะพยายามโยนให้เป็นเรื่องการเมือง
นั่นสิ
มันเป็นเรื่องของการจ้องทำลายล้างกันทางการเมือง
ดิสเครดิตทางการเมือง
มีคนกระซิบบอกผมนะ
ว่า
บอกว่า สุดท้ายปลายทางจริงๆ จริงไม่จริง เราก็รอ confirm กับผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
เอาเป็นว่า มีข่าวเข้ามาอย่างนี้
อืม
รอ confirm กับเจ้าตัวก็คือรอ
เออ
confirm กับผู้กองธรรมนัส
ใช่ค่ะ
ข่าวเข้ามาว่าผู้กองธรรมนัสจะหนีตาย
อืม
จะโยนบาปทั้งหลายทั้งปวงไปที่คนในเครือข่ายวังน้ำยม
อ้าวแล้วไปเชื่อมยังไงกับวังน้ำยมอ่ะ
อ่ะโอเค
อืม
ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเอากันอย่างนี้
อ่าไล่ดูซิไปเชื่อมอะไรกับวังน้ำยมจะไปโยนบาปเขาได้ไงเออ
จากบอยไนท์มาร์เก็ต พันไปที่พินิจนันใช่ไหมครับ
พินิจนันรักเอียดค่ะคนติดตามร้อยเอกธรรมนัสค่ะ
จากบอยไนท์มาร์เก็ต ก็โยงไปที่ตึกไทยเฮลท์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของพันยศ
ตึกไทยเฮลท์เป็นที่ทำการของพรรคพลาดรภาพใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
หัวหน้าพรรคพลาดรภาพชื่อ
ร้อยเอกรชดค่ะรัชตะรชดเนี่ยอืม
เจ้าของตึกไทยเฮลท์ชื่อ
เจ้าของตึกไทยเฮลก็คุณพันยศนั่นแหละค่ะ
คุณพันยศมีตำแหน่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลาดรภาพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าพันยศสายตรงของระชด
อืม
ระชดสายตรงใคร
เออสายตรงใคร สายตรงใคร
ในทางการเมืองเนี่ยรู้กันว่าระชด พิสิทธบรรณกร ดั้งเดิมนั้นอยู่พรรคไทยรักไทยในไทยรักไทยก็มีก็มีหลายซุ้ม
โอ้ยหลายกลุ่มเยอะหลายกวนอืม
สมัยอยู่ไทยรักไทยรู้กันว่าร้อยเอก ระชดนั้นเป็นสายตรงซุ้มวังน้ำยม
คุณสมศักดิ์เทพสุทินน่ะเหรอ
ก็ใช่ ก็เป็นเด็กสมศักดิ์อะไรแหละ
อ้าวเหรอ อ๋อเด็กคุณสมศักดิ์เทพสุทินเหรอคะเนี่ยอื
ไม่เด็กสมศักดิ์ล่ะ
มอ๋อ
ตอนตอนตอนคุณสมศักดิ์ตั้งพรรคไม่ใช่มา ร้อยเอกระชดตายังยังตามไปอยู่ด้วยแหละ
อ๋อแสดงใกล้ชิดกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะอืม
แต่ตอนที่คุณสมศักดิ์เข้ามาร่วมกับพลังประชารัฐ
ทำไมมาด้วยอะ
ร้อยเอกระชดเขาก็แยกไปทำงานการเมืองในนามของพลังประชาภาพ
พลาดอนภาพของเขา
แต่การเมืองนะมันมีบุญคุณมันเป็นเรื่องบุญคุณความแค้น
อืม
การเมืองเป็นเรื่องของบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ
โอ้
เป็นนายกันวันเดียวเป็นนายกันทั้งชีวิต
ค่ะ แม่เหมือนหนังจีนเลย
ถ้ามีผลประโยชน์
อืม
ถ้ามีผลประโยชน์
อ่ะแล้วไงต่อคะ
โยงไปโยงมา
อืม
เขาก็พูดกันนะเขาก็พูดกันนะ เราก็รอ confirm กับผู้กองธรรมนัสอยู่เนี่ย
นี่พยายามติดต่ออยู่นะอยากให้มาเคลียร์ให้ชัดๆเลยใช่ไม่ใช่บอกกันตรงๆดีกว่า
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องจนกระทั่งถึงวันนี้ผู้กองธรรมนัสเสียงแข็งผมถูกจ้องทำลายล้างทางการเมือง
อืม
และในการทำลายล้างกันในทางการเมืองคนที่ทำลายล้างก็คือกลุ่มการเมืองการเมืองด้วยกัน
อืมพรรคเดียวกันด้วย
และก็ไอ้ตรงพรรคเดียวกันไม่ได้พูดชัดๆ
อ๋อเหรอ
แต่พูดกันจากปากต่อปากนะว่า
อ๋อ
กลุ่มการเมืองที่จ้องทำลายล้าง ผู้กองธรรมนัสก็คือกลุ่มการเมืองที่อยู่ในพรรคเดียวกันก็คือ พลังพลังประชารัฐ
อืม
แล้วก็จับไปเชื่อมกับระชดจับไปเชื่อมกับพันยศ จับไปเชื่อมกับพลาดลภาพ
อืม
จับไปเชื่อมกับบอยไม่แค่นั้นเขา แหล่งข่าวแหล่งนี้ที่ที่เปิดเรื่องนี้เปิดประเด็นเรื่องนี้ออกมายังพาดพิงถึงนายตำรวจใหญ่
อ้าวมีนายตำรวจใหญ่ด้วย
อย่างน้อยสามนายด้วยกัน
ค่ะ
ที่บอยไนท์มาร์เก็ต เข้านอกออกในเรียกนายทุกคำเรียกนายทุกคำ
อ๋อบอกสนิทสนิทอะเหรอ เออบอกสนิทสนิทอืม
ถามว่า อดีตนายพลทั้งสามนายเชื่อมกลับไปที่วังน้ำยมอย่างไร
อืม
ย้ำนะ เขาว่ากันว่าผู้กองจะหนีตายอย่างนี้
อืม
จริงหรือไม่รอ confirm กับผู้กอง
ค่ะ
นะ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 อาจจะไม่จริงก็ได้นะ
อ่ะเป็นเรื่อง อืม ก็อยู่ที่ผู้กองธรรมนัสก็มาอธิบายแล้วกัน
นะ